สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉัน วิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เร่งติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกานายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพลตรีจักรพันธ์ขันมั่นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดในอำเภอเชียงขวัญและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับน้ำจากแม่น้ำชีที่ไหลจากจังหวัดชัยภูมิและขอนแก่นบวกกับน้ำที่ไหลจากเขื่อนอุบลรัตน์ทำให้น้ำชีล้นตลิ่งเข้าท่วมในหลายพื้นที่และน้ำยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 ตำบลพลับพลาอำเภอเชียงขวัญซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมมาเป็นระยะเวลานานและมวลน้ำได้ทะลักเข้าท่วมที่อยู่อาศัยทำให้ต้องเร่งอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนสัตว์เลี้ยงและยานพาหนะออกจากหมู่บ้านมาอยู่บริเวณจุดพักพิงชั่วคราวที่ได้จัดเตรียมไว้ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ได้เยี่ยมเยือนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทหารตำรวจและผู้นำชุมชนพร้อมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมรายงานสถานการณ์และผลการแก้ไขปัญหาอุทกภัยพร้อมส่งมอบเรือท้องแบนของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยให้แก่ผู้นำชุมชนเพื่อใช้ดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนอีกทั้งยังได้นั่งเรือมอบถุงยังชีพและให้กำลังใจผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนในพื้นที่ซึ่งมีระดับน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร โดยได้พูดคุยให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยอย่างใกล้ชิดส่งต่อกำลังใจจากทุกภาคส่วนพร้อมสร้างความมั่นใจคนร้อยเอ็ดไม่ทิ้งกันและสัญญาจะให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างเต็มที่ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะได้เดินทางไปยังบ้านกุยค้อตำบลดินดำอำเภอจังหารเพื่อติดตามสถานการณ์พนัง คันดินชำรุดทำให้มวลน้ำชีทะลักเข้าหมู่บ้านซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังพลทหารจากมณฑลทหารบกที่ 27 อาสาสมัครมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านและจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ได้ช่วยกันอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนและสิ่งของออกจากหมู่บ้านได้ทันท่วงทีเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ดขณะนี้ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเนื่องจากปริมาณน้ำชีล้นตลิ่งทำให้พื้นที่ทั้ง 8 อำเภอที่มีลำน้ำชีไหลผ่านประกอบด้วยอำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญ อำเภอทวัดบุรีอำเภอโพชัยอำเภอเสลภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภอพนมไพรและอำเภออาจสามารถได้รับผลกระทบถึงแม้ว่าเขื่อนอุบลรัตน์จะแจ้งแผนปรับลดการระบายน้ำเหลือ 52 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและหลังวันที่ 21 ตุลาคมเหลือ 45 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ด้วยมวลน้ำเหนือที่ยังมีอยู่จำนวนมากยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำชีอย่างใกล้ชิด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวเพิ่มเติมว่าจากการลงพื้นที่ในวันนี้มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ติดแม่น้ำชีเพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างสูงและยังมีมวลน้ำเหนือที่กำลังเดินทางมาสมทบเพิ่มเติมจนทำให้เส้นทางเข้าหมู่บ้านในหลายพื้นที่ได้ถูกตัดขาดแต่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ 17 ในการเข้าไปรับส่งผู้ป่วยผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางออกมาก่อนซึ่งยังมีหลายครัวเรือนที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นต่างๆและเน้นย้ำว่าอย่าปล่อยปละละเลยเด็กมาเล่นน้ำทั้งยังได้ประสานให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อยกระดับมิเตอร์ไฟฟ้าให้พ้นระดับน้ำที่ท่วมสูงรวมถึงแก้ไขปัญหา การจำหน่ายไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนขอขอบคุณในความเสียสละความสามัคคีร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดที่ประสบปัญหาอุทกภัยด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจคนร้อยเอ็ดไม่ทิ้งกันและพวกเราทุกคนจะร่วมกันผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวในตอนท้าย
ร้อยเอ็ดครับท่านทรงพลใจเก่งครับ ครับเมื่อมีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับทางพ่อแม่ของเราก็ได้ออกมาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับ
ของเรานี่กำลังอยู่จุดพีคเลยแหละ กำลังจุดสูงสูงมากน่าจะอีกสัก 2-3 วันสูงอย่างเงี้ย มี เพราะว่าในอุบลรัฐเขาปล่อยเยอะที่อุบลรัฐเขาปล่อยวันละ54 ล้าน ทั้ง ผู้ว่าทั้งท่านนี่ท่านผบ.มทบ.นะครับ นี่คือท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ดูกำลังพลลูกน้องมาช่วยเต็มไปหมดเลยกระจายกันไปทุกอำเภอที่น้ำท่วมทั้งจังหวัดเลย
หมู่บ้านนี้มีอยู่สองหมู่บ้านหมู่เก้าหมู่10กำลังจะวันเจริญแต่ว่าด้วยชัยภูมิภูมิศาสตร์ถูกล้อมด้วยน้ำ ทางชีหลงชาวบ้านจะเรียกว่า ชีหลงเรียกว่าน้ำแก่ง น้ำจะเข้าทางด้านหน้าหมู่บ้าน น้ำด้านหน้าจะแรงกว่า เลยที่ถ้าสัญจรทางบกไปด้านหลัง
ได้ครับได้ ก็จะใช้วิธีบำบัดแบบให้ยาสมุนไพรก่อนช่วงแรกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากนั้นเมื่อดีขึ้นนิดหน่อยแล้วก็จะให้ดู ปวดประมาณ3 เดือน ทหารมันนั่นเยอะ ทหาร ครับ
เมื่อวานผมไปก็ต้อนกันอยู่ไอ้ตรงนั้น
แม่แดง แม่สวัสดีครับ ครับ ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมาเยี่ยมครับ
เป็นยังไง เหมือนอยู่บนเกาะน้ำทางเหนือทางขอนแก่นมันยังอยู่เยอะ
ง่ายจูงเลยว่าเรื่องวะ อีกหลัง เดี๋ยวผมลงไงก็ได้
ไปอยู่ไหนครับ
นายอำเภอเชียงขวัญครับ
ใหญ่ไม่ได้พูดบ่ครับ
ให้ดีเผื่อเด็กเล่นน้ำไปเกิดอันตรายขึ้นมาเสียใจ
ผู้ว่ามาเยี่ยมผู้ว่ามาเยี่ยม
อีก20 เซนครับนายอีก20 เซน
ช่วยเหลือพี่น้องประสบอุทกภัย
ครับผม
อันนี้เป็นตัวอย่างแต่ว่าของจริงๆก็คือให้หมดทุกบ้านที่ประสบอุทกภัยนะครับเอาหนักนะยกไป
50 กว่านาย
แต่วันจันทร์ถ้าวันธรรมดาก็ถึง2 ทุ่ม
โรงเรียนอยู่กับรปตอยู่ด้วยกัน รปตอยู่ด้านหลัง
ไหนรปต
สีเขียวๆครับ
อ๋อข้างหลังนู่นเขียวๆ
ข้างหลังสามหลังนะครับ
ใช้กำลังจากทางทหารและทางตชดมายกของ
ยกขึ้นชั้นบนไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ดีหน่อยเป็นครับ
ตรงนี้มันลึกเป็นเมตรเนี่ยเป็นเมตร
เมตรนี้เกินนะอะไรเมตรครับ
เครื่องไม้เครื่องมือนี่มันชำรุดไป
ครับ ผมก็ต้องบอกเขาเนี่ย มันหักนะครับเปิดได้เปิดเปิดไม่ได้ สองทีบอลครับ
เอ็ม
ร้อยเอ็ดของเราก็ได้ทักทายถามข่าวอีแม่เฮา นะครับถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ
ไปโดยเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีความจุของอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ขณะนี้ น้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 3,200 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินความจุไปนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกินไปอยู่
วันที่101ทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ด เช้าวันนี้เมื่อเวลา 6:30 น.นายสนองดมประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 ถึง 2566 ระหว่างเดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนกรกฎาคม 2566 เพื่อเป็นศูนย์รวมใจการทำบุญของชาวร้อยเอ็ดเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวโดยมีนางสาวสุดาทิพย์มูลอ้ายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดนายประยูรจรเจริญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดข้าราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดร่วมทำบุญตักบาตรที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด การทำบุญตักบาตรถือเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาลพระภิกษุจะอุ้มบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้าผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของมาทำทานต่างๆเช่นข้าวอาหารแห้งมาถวายพระ ซึ่งประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยโดยเชื่อกันว่าอาหารที่มาถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกัน นับเป็นกิจกรรมที่ช่วยขัดเกลาและพัฒนาจิตใจให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจมีความสุขความสงบ ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับมอบหมายให้จัดโครงการทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนกรกฎาคม 2566 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียง ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง พร้อมสนับสนุนส่งเสริม และเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง รวมถึงปลูกจิตสำนึกให้พุทธศาสนิกชน ตระหนักถึงความสำคัญของวันเข้าพรรษา และจรรโลงสังคมไทย โดยใช้มิติทางศาสนาให้เป็นสังคมที่มีคุณธรรมจริยธรรม อย่างยั่งยืนต่อไป ต่อกันที่ปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย วันนี้นายปัญญามูลคำการเจริญปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอโพนทราย ลงพื้นที่ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย เนื่องจากเกิดความเครียดจากการอพยพ ประกอบกับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงทำให้สุขภาพสัตว์อ่อนแอ โดยได้ทำการรักษาสัตว์ที่เจ็บป่วย รวมทั้งมอบน้ำดื่มให้กับเกษตรกร ณ จุดอพยพสัตว์ที่ประสบอุทกภัย บริเวณหนองใหญ่หมู่ที่ 14 ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้เป็นสัตว์ที่อพยพมาจากหมู่ที่ 5 ตำบลท่าหาดยาว ปิดท้ายข่าววันนี้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ขอเชิญตรวจรักษาฟันฟรี เนื่องในวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ ช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 ตุลาคม 2565 นี้ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดขอเชิญตรวจรักษาฟันฟรี ด้วยการอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 ตุลาคม 2565 เปิดให้บริการระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ที่กลุ่มงานทันตกรรมชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 043 518 200 ต่อ 7419 ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเชียร นันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ